เคยมีทฤษฎีกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าหากเรามองเข้าไปในกระจก สิ่งที่มองเห็นนั้น จะไม่ใช่ตัวของเราเอง สิ่งที่สะท้อนออกมาจากกระจก ก็เป็นดั่งอีกตัวตนหนึ่งของเราที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามี อีกทั้งภาพในกระจกก็ยังสามารถสะท้อนภาพในอดีตที่เคยเกิดขึ้นมาเมื่อนานมาแล้วได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ย คุณผู้ชมทั้งหลาย อยากจะเห็นภาพสะท้อนของตัวเองหรือเปล่าครับ <laughs> ตกใจละสิ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปฐมบทของผมนะครับ อยากรู้จักกันแล้วหรือเปล่า งั้นไปดูกันเลยครับ ผมมีชื่อว่าแมรี่บลัดสวอนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย ส่วนเรื่องงานอดิเรกหรือว่าเป็นผีอะไร ทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าจะมาเปิดเผยหมดตรงนี้มันก็ไม่น่าสนุกใช่ไหมล่ะครับ ไม่งั้นคนเขียนบทก็น้อยใจแย่น่ะสิ แต่ก็เอาเถอะผมจะให้เห็นภาพอะไรดีๆหน่อยละกันนะครับ อ้าวพวกเธอ พอดีเลย งั้นพวกเรากลับบ้านอันแสนสุขของพวกเรากันดีกว่านะ